ขนมไทยเมืองเพชรนี่อร่อยจริงๆเลยนะครับคุณปู่
แน่นอนเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีเลยนะลอดช่องน้ำตาลข้นเนี่ยพ่อของเมฆก็กินมาตั้งแต่เด็กๆชอบมากเลยละ
ว้า
เมฆระวัง เกือบตกคลองแล้วในเมฆ
โหเจ๋งอ่ะคุณปู่นี่ใช่หนุมานหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วเมฆรู้จักหนุมานด้วยเหรอเก่งมากเลย
ครับไม่เคยดูการ์ตูน
แล้วเมฆรู้หรือเปล่าว่าหนุมานเป็นตัวละครจากวรรณคดีเรื่องอะไร
เรื่องราม
รามเกียรติ์
ถูกต้องจ้าตะวันรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีไทยเรื่องสำคัญแปลงมาจากรามายณะของอินเดียมีอิทธิพลสอดแทรกอยู่ในวรรณคดีและตำนานต่างๆการตั้งชื่อบ้านนาเมืองเช่นอยุธยาบึงพระรามก็ล้วนได้รับอิทธิพลจากรามายณะของอินเดียทั้งสิ้น แม้แต่ธรรมเนียมในการขนานพระนามพระมหากษัตริย์ว่าพระรามาธิบดีพระราเมศวรพระนารายณ์ เรารีบกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวปู่จะเล่าเรื่องรามเกียรติ์ให้ฟังนะ
ถ้าจำไม่ผิดในหลวงรัชกาลที่หนึ่งเป็นผู้แต่งรามเกียรติ์นี่นาอยากรู้จังว่าสมัยนั้นเป็นยังไง
เฮ้ยตะวันจะทำอะไรอ่ะ
จะไปดูต้นกำเนิดรามเกียรติ์ไง
สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
เราเป็นทหารพระภูวนัยผู้ใดไม่รอต่อกรชื่อว่าหนุมานชาญณรงค์มาตามพระองค์ทรงสอน
ไม่รู้ว่าอยู่ตำบลใดจนใจที่จะเสาะแสวงหาจงพาเราไปในพาราจะฆ่ามันให้ม้วยชีวี
โอ้ยไอ้แกะเอ็งไม่เล่นตามบทเอ็งเป็นมัจฉานุต้องแพ้ให้ข้าที่เป็นหนุมานสิว้อย
ก็บทละครว่าต่างตนต่างหารชาญสมรถ้อยทีถ้อยมีฤทธิ์ที่ร้อนต่อกรไม่ละลดกัน
ข้าไม่เล่นกับเอ็งแล้วไม่ยอมทำตามที่ตกลงกันไว้อะ
พวกนายเล่นอะไรกันอยู่หรอ
ไม่เล่นแล้วเลิก
กำลังเล่นเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกมายาลาบ
เมื่อกี้ฉันได้ยินพวกเธอพูดกันเป็นคำกลอนด้วยเอามาจากไหนหรอ
จำมาจากโขนในงานฉลองพระบรมอัฐิสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกของพระเจ้าอยู่หัว
ยุคไหนละเนี่ย
รัชกาลที่หนึ่งแน่นอน เพราะรามเกียรติ์เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชประสงค์เพื่อฟื้นฟูและรวบรวมเรื่องรามเกียรติ์ของเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยา
จริงปะเนี่ย
รามเกียรติ์น่ะเป็นวรรณคดีที่มีมาตั้งแต่กรุงเก่ามาจากรามายณะของอินเดียมีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปีเฮ้ยเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ก็อยู่ในอนาคตที่ไม่มีใครเขาไว้ผมทรงนี้กันแล้วนะสิ
แม่อย่าหาเรื่องเขาน่ะ
วันอื่นก็เล่นตอนอื่นรามเกียรติ์ของพระเจ้าอยู่หัวทรงให้เขียนลงสมุดไทยตั้ง102 เล่ม
โอ้โหยาวขนาดนั้นไม่น่าเบื่อหรอ
ชี้ชะเจ้าทึมหาว่ารามเกียรติ์น่าเบื่อได้ยังไงพูดเช่นนี้แปลว่ายังไม่เคยดูโขนกลางแปลงตอนยกรบ เจ้าจุกหาพวกมาเพิ่มอีกแล้วดีละวันนี้คนเยอะจะได้เล่นฉากใหญ่กันพวกเอ็งสองคนมาเล่นด้วยกันสิเจ้าแมวด้วย
หนุมานขอให้มัจฉานุบอกทางไปยังเมืองบาดาลให้แต่มัจฉานุนึกถึงพระคุณของมายราบที่ชุบเลี้ยงตนเป็นบุตรบุญธรรม จึงเลี่ยงบอกทางไปเมืองบาดาลให้หนุมานทราบเป็นความในให้หนุมานนึกเดาเอาดูสิมัจฉานุถึงแม้ว่าจะเป็นลูกแท้ๆของหนุมานแต่ก็มีความกตัญญูต่อมายราบที่เลี้ยงดูมารามเกียรติ์ตอนศึกมายราบนี้สอนอะไรเราบ้างเด็กๆ
ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ
และก็ต้องมีความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตด้วย
ต้องมีสติปัญญาต่อสู้ด้วยกำลังอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อแล้วก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันวางแผนทำงานเป็นทีมครับ
เก่งมากที่ทั้งสองคนพูดมาถูกต้องทั้งหมด
ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงเก่งจังเลยนะคะ
จ้าพระราชกรณียกิจของพระองค์มีหลายอย่างที่สำคัญกับประเทศชาติของเรานอกจากพระปรีชาสามารถในการสงครามแล้วรัชกาลที่หนึ่งยังมีพระปรีชาสามารถด้านวรรณกรรมดังพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์แล้วก็เป็นแบบแผนของศิลปะแขนงต่างๆเช่นโขนหนังใหญ่
แล้วก็รูปปั้นที่เราเห็นวันนี้ด้วยใช่ไหมครับคุณปู่
ใช่แล้วล่ะนี่ไงล่ะมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยที่ตกทอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันรามเกียรติ์นี่นอกจากจะสนุกแล้วยังสอนเรื่องคุณธรรมความสามัคคีและความกตัญญูด้วยนะ
แม่ขอยืมหนังสือไปอ่านต่อเลยได้ไหมครับอยากรู้ว่าการผจญภัยของพระรามจะเป็นยังไงต่อ
เอาสิแต่อย่าอ่านเพลินจนนอนดึกเกินไปล่ะ
ครับ ถ้าไม้ตายหนุมานถวายแหวนฮึบ
คุณกระบี่ว่านอนเจ้าจงนอนณบัดนี
คร้ับ
<laughs>
พระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งมีทั้งในด้านการสงคราม การปกครอง และการประพันธ์ด้วย สมกับที่เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยของเรามีอะไรดีๆตั้งหลายอย่างที่มาจากพระราชกรณียกิจของพระองค์ พระองค์ทรงเก่งจริงๆ เพราะทรงใช้วิธีสอนเรื่องคุณธรรม ความสามัคคีผ่านเรื่องเล่าสนุกๆอย่างรามเกียรติ์ จงนอนบัดนี้
ผิดผิดเมฆเป็นสุดสาครต้องขี่ม้านิลมังกรออกมาสิ อีกไม่กี่วันจะถึงวันสุนทรภู่แล้ว แต่ละครเวทีเรื่องสุดสาครของตะวันยังไม่ถึงไหนเลย
ตะวันตั้งใจทำละครอย่างนี้ก็ดีแล้วละจ้ะเราควรจะตั้งใจสืบทอดผลงานเขียนและศิลปะของไทยไว้ ถือว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีไทยเชียวนะ
เมฆเราอยากไปดูอะ
งั้นไปกันเลย